วันนี้แวะมากินข้าวร้านเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้วันหยุด ร้าน ครัวนาออมนะคะทุกคน มื้อนี้มากินข้าวเนาะพี่น้อง มากินข้าว แวะ มาเที่ยวก็เลยแวะมากินข้าวเนาะ แวะกินข้าวที่ร้านอาหารริม ริมน้ำเนาะ ร้านนี้เด้อพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
ไปข้างบน
บรรยากาศยามแลง ก็เลือกโต๊ะเนาะพี่น้องเนาะ อาหารมาแล้ว
แล้วมันคนหรือเปล่า
โอ้สวย
มาอยู่ คือว่าถ่ายรูปนะ
พี่เอาน้ำสองขวดใช่ไหมจ๊ะ
ว่ากุ้งคือเบิดไปแล้ว
กุ้งแช่น้ำปลา
ไม่ได้กินเลย
กับหอยนางรม
พี่ได้เพิ่มน้ำตาลไหมคะ มีตอนไหนขอน้ำตาล
นั่นเขาที่สั่งที่ละขวดนึง
อืมมาแล้วลูกมาแล้ว
มาแล้วกุ้งมาแล้ว อันนี้ปลา แกงส้มปลา ปลาช่อนเนาะ
แกงส้มปลาไก่
อันนี้กุ้งย่างหนึ่งกิโล
เทียมอ่ะคุณป้าแบงค์
ทำไมครบเนาะ
อ๋อไม่ใช่กากเหรอ
น้ำหนึ่งอร่อยไหม
อร่อย ดูข้าวนะ
<laughs>
อร่อยมากดูจ้ะอืมข้าวหมดเลย
เหรอ มากินข้าว กินข้าวริมน้ำน้ำแดง <laughs> ไม่มีขากล้องเลย
มีน้องว่าอีนอยเด็กได้มาจากนี้พุทธเสีย
<laughs> อ่ะกินกุ้งก่อน
อืมกินข้าวเก่ง หมดไปจานแล้ว
กุ้ง
มีกุ้งด้วย อืม
ไม่เคยล้ม โทรศัพท์เดี๋ยวโทรศัพท์ล้ม นี่ กล้องส่อง ไฟส่องพอดี แบตโทรศัพท์ก็
อืมเก่งมากเลยอืม
เบิด
กับข้าวเต็มจานเลย กินหมดเลย
เอาทิ้ง
อืม เอาทิ้งอันนี้ทิ้งอันนี้นี่วางนี่เลย เออ เดี๋ยวเขาเจ็บเอง อืมตาอย่างนี้เออ
ยาย ยาย
อะไรลูกแสดงว่า
ยายต้องแกะ ยายต้องแกะไข่กุ้งให้หนู
โอเค แสดงว่าแถวนี้มัน มันเขาเลี้ยงกุ้งหลาย เขาเลยขายให้เป็นโลเนาะ ถ้าเป็นทางพุ่นเนี่ยเขาขายเป็นจานเด้ ดีบ่ดี อืม
เห็นไหมตั้งแต่มาเห็นไหมได้กินอันเดียวอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินเลยมากินแล้ว เด็กพวกหนูก็โดนไปหลาย เห็นก็เห็นในมาตั้งแต่กี่โมงแล้ว
ตัวนั่นแม่เนาะ เดี๋ยวตั้งกล้อง
มาพร้อมกันกับน้องๆเขาอิ่มกันหมดแล้วนี่ไม่ได้กินอะไร
ตัวนี้เนาะเออ ตั้งกล้องถ่ายวิดีโอ
เป็นชั่วโมงเหรอ ไม่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ก็